อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีผู้ใดปรารถนาอยากได้ หรืออยากให้มีให้เป็นกับตัวเราหรือกับคนที่เรารัก แต่เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้น เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคภัยอย่างมีความสุข หรืออย่างมีความปลอดภัยมั่นใจ วันนี้นำธรรมะประยุกต์มาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟัง ยินดีต้อนรับญาติธรรมทั่วสารทิศจิตเป็นกุศล สู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์รายการรวมสาระธรรมะดี เสนอเรื่องรวมพลังจิตสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นชื่อว่าการต่อสู้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ในกฎของนักสู้เนี่ยมีอยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งได้รับชัยชนะ ประการที่สองได้รับการพ่ายแพ้ ประการที่สามเรียกว่าเสมอกัน เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในช่วงสภาวะการเช่นนี้ไปพร้อมๆกัน หนึ่ง พลังแห่งความเมตตา คำว่าเมตตาเป็นคุณธรรมชั้นดี มีในตัวเราท่านทุกๆคน เมตตาแปลว่าความรัก ความปรารถนาดี ความหวังดี เริ่มต้นอย่างง่ายเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย รักตัวเองครับ ปรารถนาดีต่อตัวเอง แน่นอนเราท่านทุกคนรักตัวเราเอง เวลาหิว เราก็ต้องทานอาหาร เวลากระหายเราก็ต้องดื่มน้ำ เวลาเราง่วงนอน เราก็พักผ่อน หรือเวลาเราอ่อนเพลีย เราก็หยุดพักสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วคนเรารักตัวเองเป็นที่หนึ่ง เราก็เอาศูนย์รวมความเมตตามาสู่ตัวเรา ด้วยการถนอมสุขภาพตัวเอง กินอาหารที่เป็นประโยชน์สุกสะอาดปรุงสุกใหม่ ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน ให้ร่างกายมีความสมดุลในภาวะ ความเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สูดอากาศที่บริสุทธิ์ผ่องใส ออกกำลังกายให้ร่างกายเข้มแข็ง พักผ่อนให้เพียงพอ แค่นี้เรียกว่าเมตตาต่อตัวเอง ต่อมาเราก็เมตตาต่อคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา สามีภรรยา ลูก ปู่ตายาทวดเพื่อนร่วมงาน คำว่าเมตตาคือปรารถนาดีต่อกัน คนจะปรารถนาดีต่อกันก็ รักกันเห็นอกเห็นใจกัน เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ดูถูกดูแคลนไม่เอาเปรียบกัน นั่นคือคนที่ปรารถนาดีต่อกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความปรารถนาดีต่อกันและกันแล้วเนี่ย ความสุขความร่วมมือ กำลังใจความมั่นใจก็เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเรา ต่อไปเราก็ขยายคำว่าเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น ยิ่งอยู่ในช่วงภาวะสถานการณ์โรคระบาดเนี่ย เราเมตตาต่อตัวเองเราดูแลตัวเรา ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็นต้องออกจากบ้าน ไปที่ชุมชนหรือไป ตลาดร้านค้าหรือไปที่ไหนก็ตามรีบไปรีบมาเสร็จธุระแล้ว ไม่ต้องติดเตโอเออึดอัดหรือคุยกันนานเกินไปปรับครับ เอาเฉพาะสาระเอาเฉพาะแก่นเท่านั้นเองเนี่ยเสร็จธุระรีบกลับบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบชำระร่างร่างกายซักเสื้อผ้าให้สะอาด นี่เป็นการเมตตาต่อตัวเอง ในขณะที่เราเมตตาดูแลตัวเองเราก็ดูแลผู้อื่นไปด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคำว่าเมตตา เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้กันทุกคนในการอยู่ร่วมกัน พูดจากันดีๆไม่ดูถูกกันไม่เอาเปรียบกัน ไม่ดูถูกคนที่เขา กักตัวหรือไม่ดูถูกคนที่เขามาจากสถานที่กลุ่มเสี่ยง ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่พูดดูถูกไม่ถูกกระแนะกระแหนหรือไม่ถูก ลักษณะที่ไม่เหมาะสมให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นมีเมตตาทั้งทางกายทั้งวาจาและทางจิตใจด้วย ประการที่สอง พลังกรุณา กรุณาคือการช่วยกันท่านผู้ชมทั้งหลาย การได้ช่วย ช่วยผู้อื่น ในขณะที่เราช่วยเราดูแลตัวเองปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองเตือนตัวเราเอง ในทางที่มันผิดพลาดคลาดเคลื่อน เราก็เตือนตัวเราเบรกตัวเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีกำลังที่จะช่วยผู้อื่น แน่นอน ช่วยพ่อแม่เมื่อมีกิจการงาน ช่วยครูบาอาจารย์เมื่อมีกิจกรรมน้อยใหญ่ ช่วยชุมชนสังคมเมื่อคราวที่จำเป็นต้องขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ให้จิตอาสาในการที่จะช่วยบรรเทาช่วยเป็นธุระหรือช่วยในกิจกรรมของผู้อื่น การที่คนเราได้ทำอะไรเพื่อผู้อื่นเนี่ยเป็นคุณธรรมชั้นสูงท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ดีมีน้ำใจ เพราะการได้ช่วยกันบางทีก็ช่วยเป็นสิ่งของบ้าง เช่นเขามีโครงการปันสุขนะมีโครงการแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคถุงยังชีพแก่พี่น้องที่รับผลกระทบโดยตรง ก็เป็น ความสุข เป็นการอยู่อย่างมีความสุขเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จริงเราอาจจะไม่ได้ให้มากมายให้เท่าที่กำลังเรามีท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้เกียรติกัน ให้กำลังใจ โดยเฉพาะกำลังใจนี้สำคัญในช่วงภาวะเช่นนี้ ต้องพูดจากันดีๆให้เกียรติกันเคารพกัน ให้มีความมั่นใจในการดูแลสุขภาพให้มีความมั่นใจในการรับประทานอาหารที่สุกสะอาด ให้มีความมั่นใจดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย นะเรียกว่ามีความสุข ในภาวะเช่นนี้ได้ ด้วยการมีเวลาดูแลตัวเอง ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องช่วยคนอื่น คนอื่นที่อยู่ใกล้ตัวก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวทุกครอบครัวต้องดูแลกัน พูดจาให้ไปในทิศทางเดียวกัน นะไม่ได้ไปล่วงละเมิดหรือไม่ไป ขัดขืนหรือไม่ไปฝ่ากฎระเบียบกติกาของชุมชนสังคมบ้านเมือง เพราะฉะนั้นในการอยู่ร่วมกันจำเป็น จะต้องช่วยเหลือกันสงเคราะห์กัน บางคราวเราก็ช่วยกันด้วยคำพูด แนะนำบอกกล่าว ตักเตือนห้ามปรามให้กำลังใจ บางคราวเราก็ช่วยกันด้วยแรง ช่วยยกช่วยจับช่วยประดับช่วยตกแต่งช่วยถือ ช่วยแบกช่วยหาม หลากหลายวิธีครับเรียกว่าช่วยด้วยกาย คือโทษทีเอาขาเนี่ยเดินไปช่วยงานคนอื่น ช่วยเหลือสงเคราะห์ชุมชนช่วยเหลือสังคมวัดวาศาสนา ช่วยที่สาธารณะ นี่เรียกว่าช่วย ช่วยด้วยแรง บางคราวก็ช่วยด้วยปัจจัยเงินทอง บริจาคสมทบ ช่วยเหลือ ตามกำลังที่เราสามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นต่อมาก็ ช่วยเหลือกันช่วยกันเคารพกฎกติกา ในการอยู่ร่วมกันนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย กฎกติกา มารยาท หรือระเบียบข้อปฏิบัติที่ดีงามเนี่ยมีไว้เพื่อให้การอยู่ร่วมกันของหมู่คณะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นไปด้วยความดีงาม โดยความเป็นจริงและกฎหมายก็ตราขึ้นเพื่อที่จะ ป้องปราบปรามคนที่ดื้อด้าน แต่ก็ไปป้องกัน ไม่ให้คนดื้อด้านไปเบียดบังคนดีมีน้ำใจ ก็คือควบคุมป้องกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ด้วยกันด้วยการเคารพกฎกติกาของสังคมในการอยู่ร่วมกันให้ความร่วมมือ กับหน่วยงานชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ของเรา นี่เรียกว่าการุณา ประการที่สาม พลังมุทิตา มุทิตาคือความยินดี ยินดีเข้ารับบริการตรวจสุขภาพ อันนี้สำคัญ ยินดีรับ วัคซีน เพื่อเป็นตัวไปป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บ ที่ทางรัฐบาลก็ดีทางเจ้าหน้าที่ก็ดี ประสานงานให้ไปรับวัคซีนเพื่อป้องกัน โรค โควิด สิบเก้า ก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือ เพราะเป็นของจำเป็นและสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาก็ยินดีเคารพกฎกติกา รู้จักรอคอย รู้จัก เข้ารับการบริการตามระเบียบ ตามเวลา คนไหนมาก่อนมาหลังให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกัน ยินดีที่จะ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยกันบริหารจัดการขยะภายในครัวเรือนให้เรียบร้อย ขยะแห้งขยะเปียกขยะอันตรายขยะรีไซเคิลแบ่งให้ชัดเจนครับ บางอย่างเอาไปขายแลกเป็นเงินแลกเป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้ เพราะฉะนั้น ยินดี ที่จะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ในการเคารพกฎหมายใส่ใจกติกาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เรียกว่ายินดี ยินดีที่จะประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมในทางพระศาสนา ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือทำความดีให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ความดีนี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลายเมื่อเรายินดีชื่นชมคนดีเราก็ได้ความคิดที่ดีใช่ไหมครับ ได้การแก้ไขปัญหาที่ดี หรือได้คำปรึกษาที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การทำงานการแก้ปัญหา จะเป็นธุรกิจหรืองานเอกชน หรืองานส่วนรวมก็ตาม การปรึกษาหารือกับคนที่มีความรู้ประสบการณ์ประสบความสำเร็จ เราจะได้ทางออกทางเลือกที่ดีงาม ประหยัดเวลา และก็ได้คำตอบที่ชัดเจนถูกต้อง ถูกวัตถุประสงค์ด้วย เพราะฉะนั้น คำว่ามุทิตาคือแสดงความชื่นชมยินดี โดยปกติมักจะใช้กับคำว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะแสดงความยินดีชื่นชม เช่นเขาจบการศึกษาได้รับปริญญาบัตรปริญญาบัตรยินดีครับชื่นชมครับ ขึ้นบ้านใหม่นะได้แต่งงานได้เลื่อนชั้นสอบบรรจุได้แสดงความยินดีแต่ในที่นี้หมายถึงการยินดีที่จะรับ ยินดีที่จะรับการปรับปรุง ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในภาวะการเช่นนี้เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ประการที่สี่ พลังแห่งอุเบกขา อุเบกขาหลายคนไปเข้าใจว่าอยู่เฉยๆท่านผู้ชม ไม่ใช่ คำว่าอุเบกขาในตัวนี้แปลว่าวางใจให้เป็นกลาง คือทำใจให้หนักแน่น เวลาสุข ดีใจหัวเราะเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้าทำนองว่าอย่าดีใจจนเกินไปหรือดีใจจนออกนอกหน้า ทีนี้เวลาทุกข์ หลายคนก็ทุกข์ ตีอกชกตัวโทษสิ่งนู้นโทษสิ่งนี้ สารพัดอย่าง เขาเรียกเวลาทุกข์ให้มีสติ ยับยั้งชั่งใจ เวลาสุข ก็อย่าประมาทพลาดพลั้ง จนถลำใช้ความสุขที่มันเกิดขึ้นมีเป็นให้มากมาย จนกลายเป็นความประมาท เวลามีทุกข์ ก็อย่าคับข้องหมองใจ อย่าตีโพยตีพาย อย่าซัดโทษตัวเอง อย่าซ้ำเติมตัวเองให้มันมาก ต้องมีสติรู้ สติเตือนเราให้มากขึ้น ชีวิตนี้มีค่า ชีวิตนี้มีคุณประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลาย สิ่งที่มีค่าในตัวเราทุกคนคือความมีชีวิตชีวา ไม่มีชีวิตอย่างเดียวนะ ต้องมีชีวาด้วย มีรอยยิ้ม มีคำพูด มีความรู้ มีความดี มีความสามารถ มีความ เฉลียวฉลาด มีสุนทรียะ ก็คือมีดนตรีในหัวใจ มีศิลปะอยู่ในใจ และก็มีเพื่อนที่ดี นี่สำคัญก็ต้องมีกำลังใจที่ดีอยู่กับตัวเองด้วย เพราะกำลังใจถ้าเราไปฝากไว้กับคนอื่นท่านผู้ชม คนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับเรา อยู่คนละที่คนละแห่ง บางทีเขาไม่ได้ติดต่อ เราก็สูญเสียกำลังใจ เพราะฉะนั้นวิธีให้กำลังใจเรามันไม่หมดไม่น้อยไม่ถดถอยลง เราก็สร้างกำลังใจขึ้นมา สร้างขึ้นมาด้วยตัวเรานี่แหละครับ นะมองเห็นคุณค่าของตัวเอง วางใจให้ได้ ความทุกข์มันทำให้คนเราเจียมตัว ความทุกข์ทำให้เรามีความอดทนอดกลั้น ความทุกข์ทำให้เรามีความรอบคอบ มีความฮึดสู้ และมีความแข็งแกร่งมากขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณความทุกข์ ขอบคุณความจน ที่ทำให้คนจนไม่ยอมจน สร้างฐานะขยันเรียน สร้างอาชีพสร้างรายได้ สร้างชื่อเสียง ก็เพราะว่าเขามีจิตใจที่หนักแน่น จิตใจที่หนักแน่น วางใจเป็น วางใจถูก วางใจให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทุกข์ก็ต้องรับให้ได้ เพราะทุกข์นั้นมีสาเหตุ เราก็ค้นหาสาเหตุให้เจอ สุขก็มีสาเหตุเหมือนกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเราสร้างเหตุดีแน่นอนครับ ความสุขสำเร็จหัวเราะ ถ้าเราสร้างเหตุไว้ไม่ดี ปัญหาทุกโทษพิษภัยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นปัญหาโรคภัยในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโรคภัยทางธรรมชาติ โทษใครไม่ได้ มันเราต้องทำใจ ปรับใจให้ได้ ปรับใจให้ทัน อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข นะครับ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข ก็คือทำกิจกรรมอยู่ที่บ้าน ลูกหลานก็ต้องเรียนออนไลน์ที่บ้าน หลายท่านก็ทำงานโฮมรูมอยู่ที่บ้าน ก็มีเวลาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัว ทำใจให้หนักแน่น ทำใจให้มีความสุข เดี๋ยว ทุกโทษโรคภัย อุปสรรคมันก็จะผ่านเราไป ขอให้มีความหวัง มีความตั้งใจที่ดี วันนี้อนุโมทนาบุญ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เมตตาให้เกียรติรับชมรับฟัง คลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์ สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตาประชาสัมพันธ์ บอกบุญไปยังพี่น้อง ร่วมบุญร่วมกุศล หลายคนหลายท่านหลายครอบครัว ได้เมตตาบริจาคสมทบ สร้างมหาเจดีย์ศรีชัยมุนีขนาด ห้า ชั้น สูง สามสิบหก เมตร กว้าง สิบเก้า ยาว สิบเก้า เมตร มีระเบียง ห้า ชั้น ชมทัศนียภาพของเมืองคอนสาร เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางคณะกรรมการวัดเจดีย์สร้างเป็นพุทธสถาน เพื่อเป็นอนุสรณ์ถวายเป็นพุทธบูชา ขอเจริญพรเมตตาคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ได้ร่วมทำบุญ ร่วมบริจาคสแกน คิว อาร์ Code ที่ รหัส หน้า เฟซบุ๊ก ของวัดเจดีย์หรือเลขบัญชีของวัดเจดีย์ จะเป็นกุศลเป็นบุญเป็นบารมี เพื่อเป็นกำลังใจสู้ภัยโควิดอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน เมตตากดไลค์กดแชร์ เพื่อสิ่งดีงามแก่ท่านและผู้อื่น เจริญพร